สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยวมาชมพระเครื่องกันนะพี่นะวันนี้ ผมได้พระเครื่องเข้ามาใหม่นะพอดีเขาส่งมาขายนะหลายวันแล้วแต่ว่า ส่งพระตั้งแต่วันอาทิตย์เพิ่งจะถึงผมนะ เมื่อวันอังคารตอนบ่ายนะฮะ ก็มาทุกท่านได้ชมนะอันนี้เป็นพระ เลี่ยมทองนะเป็นพระดูง่ายทุกองค์นะแล้วก็เลี่ยมทองเข้ามานะทองคำก็เป็นทองคำแท้นะเปอร์เซ็นต์สูงนะขายได้จำนำได้นะฮะขายได้จำนำได้เพราะฉะนั้นแล้วได้พระไปเนี่ยแบบนี้ถือว่าคุ้มค่านะฮะองค์แรกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อันนี้เป็น แม่ชีบุญเรือนนะฮะ อันนี้เป็นแม่ชีบุญเรือนเนื้อดำหายากสุดๆนะฮะปกติเราจะเห็นแต่ พุทโธน้อยนะ ซึ่งเป็นสีขาวนะ อันนี้เป็นพุทโธน้อยสีดำนะหายากนะหายาก อืม หลังก็จะมีหลังยันหลายแบบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยันนิยมนะยันนิยมเลยนะ อืม อันนี้เป็นเหมือนพวกเนื้อผงอะเนื้อผงคุกลักเนื้อผงใบลานอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาทิชชู่นะสักครู่นะครับพี่ ไม่แพงนะพี่นะพระชุดนี้ไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวก็ทักทายถามราคาเข้ามาได้นะผมไม่ได้บอกราคาไม่ได้แจ้งราคานะฮะแต่บอกเลยว่า ราคานี่คุ้มค่าแน่นอนนะราคาคุ้มค่าแน่นอน อืมพุทโธน้อยนะ อืม พุทโธน้อย ผมไม่กล้าดึงไฟมาใกล้นะมันจะทำให้ สะท้อนกับกรอบนะ พระดูง่ายนะดูง่ายถึงเลี่ยมทองนะพี่นะไม่มีใครเอาพระ แบบนี้มาเลี่ยมทองขึ้นคอแน่นอนนะไม่ไม่ไม่มีใครเอาพระเก๊มาเลี่ยมทองขึ้นคอนะฮะ มันมันเหนื่อยนะฮะมันเหนื่อย เอาพระแท้เลี่ยมขึ้นคอดีกว่านะ อ่ะอันนี้ก็เป็นทองคำนะ ปกทองคำนะอันนี้เป็นปกทองคำอย่างที่ผมบอกว่าผมมีปกทองคำเนี่ยเขาเลี่ยมทองไว้องค์หนึ่งนะเขาจะส่งมาขายนะฮะ ก็ได้จริงๆนะแต่อาจจะมาช้าหน่อยนะ อันนี้เป็นปกทองคำนะแล้วก็เลี่ยมด้วยทองคำแท้นะเลี่ยมด้วยทองคำแท้ นี่เลี่ยมทองคำแท้เลย อันนี้มีจานนะฮะมีจานมีจานเห็นไหมเห็นจานไหม มีจานนะ อืม อันนี้นะ ปกทองคำหลวงพ่อตุกวัดประคองมะขามเท่านะ เลี่ยมทองคำอีกด้วยนะฮะเลี่ยมทองคำอีกด้วยนะ อ่าสนใจก็ทักทายเข้ามานะพี่นะพระดูง่ายนะพระดูง่าย เนี่ยอ่ะอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเดิมนะอันนี้แท้ดูง่ายเลยนะ แท้ดูง่ายเลย มีจานนะมีจานเนื้อเงินนะ เขียนเนื้อเงินทองคำห่วงหนาๆนะห่วงหนาๆเลยนะฮะ ห่วงหนาๆ ฮัลโหล ฮัลโหลกุ้ง มีแต่ว่ารอให้ไอไอ พนักงานแพ็คให้เสร็จก่อนหน่อยยังไม่เสร็จเลย อืมเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพี่โทรบอก อ่าได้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  โอเคครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญลงยานะหลวงพ่อเดิมนะเหรียญลงยาหลวงพ่อเดิม อ่า ลงยาแท้นะฮะลงยาแท้นะเหรียญเงินแท้นะฮะ อันนี้เหรียญแท้พระแท้นะพระแท้ดูง่ายนะฮะ พระแท้ดูง่ายแล้วเลี่ยมทองคำแท้นะฮะ ห่วงหนาๆทุกองค์นะห่วงหนาๆทุกองค์เลยนะห่วงหนาๆทุกองค์เลยนี่ ทองคำก็ต้องมีหลายพันแล้วนะอันนี้ทักถามราคานะครับพี่นะ ผมบอกเลยว่า เริ่มตั้งแต่หลักพัน ต้นๆไปปลายนะจนไปถึง หลักหมื่นนะอันนี้เหรียญเม็ดแตง เนี่ยให้ดูแบบไม่กักไม่มีกักนะพาดูง่ายไม่ต้องแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะพี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าคือทำให้เราดูแบบ ไม่ไม่ถนัดนะอ่ะของผมจะเป็นแบบแบบ ช้าๆเนิบๆนะเพื่อที่ให้ทุกคนได้ ได้ดูแบบอ่าคุ้มค่าที่สุดนะคุ้มค่าที่สุด ไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังนะดูง่ายยังไงก็ดูง่ายอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ อืมหลวงปู่ทิม กับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะเนื้ออาบาก้านะดูง่ายนะทักเข้ามานะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น พระไพลีพินาศนะพระไพลีพินาศ อืม เนื้อเงินนะเนื้อเงินลงยานะ ดูง่ายนะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่นะพี่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามนะ ห่วงหนาหนาห่วงหนาหนาเลยนะพระไพลีพินาศ แต่เอาเบาๆนะใครสนใจทักเข้ามานะ นี่ เบาๆในที่นี้ไม่ใช่สองสามพันนะฮะสองสามพันทองยังซื้อไม่ได้แล้วนะพี่นะ ผมบอกก่อนนะทองซื้อไม่ได้นะอันนี้เป็นเนื้อเงิน ปลกเนื้อเงินนะฮะอันนี้เป็นปลกเนื้อเงินนะดูห่วงนะห่วงนี่หนาเปอะเลยนะฮะ ปกเนื้อเงินนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ถ้าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะฮะในราคาที่ผมไปต่อได้นะพี่นะ ในราคาที่ผมไปต่อได้ แต่บางคนทักมาองค์นี้ผมปล่อยห้าแสนหกแสนไม่ต้องคุยนะพี่นะผมบอกก่อนนะไม่ไม่มีทางได้จบราคากันได้แน่นะ ไม่มีทางจบราคา ถ้ามีพระส่งรูปมานะฮะถูกสวยถูกใจผมเดินทางไปซื้อเองนะ นี่อย่างนี้นะฮะเขาส่งให้ผมก่อนด้วยซ้ำนะเขาส่งให้ผมก่อนด้วยซ้ำมูลค่าพระเนี่ยเกินครึ่งล้านนะเกินครึ่งล้าน อืม อย่างนี้นะ สนใจทักเข้ามานะแคปรูปหน้าจอทักเข้ามานะเดี๋ยวดูเสือนะ เสือดูง่ายๆเลยนะนี่ แท้ดูง่ายเลย อันนี้นะผมขอดูนะว่าเป็นอาจารย์อะไรนะ อาจจะเป็นหลวงพ่อยิ้มนะอาจจะเป็นหลวงพ่อเฮงนะผมอาจจะไม่ได้ทราบที่ขนาดนั้นนะแต่ผมดูแล้วแท้นะดูแล้วแท้แน่นอนนะ นี่ ดูแล้วแท้แน่นอน ใครเงินเดือนออกวันนี้นะอดใจไม่ไหวนะพี่นะ ถ้าจองนี่ต้องเอาจริงนะฮะบอกก่อนนะถ้าจองต้องเอาจริงนะรูปในไลน์ต้องมีรูปตัวจริงเท่านั้นนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นงาแกะนะฮะเป็นงาแกะนะไม่ใช่เขี้ยวนะเป็นงาแกะนะ อืม แท้ดูง่ายนะอันนี้แท้ดูง่าย ทองคำหนาเปอะทุกอันนะฮะ อันนี้คดจะสิงนะฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรสักอย่างไม่ทราบนะ แต่ดูง่ายดีนะ คือมาถึงผมก็มาไลฟ์เลยนะมาไลฟ์วันนี้เนี่ยมาไลฟ์วันนี้ผมวันอังคารนะผมก็เอาไปลงวันพุธนะ อย่างเงี้ยนะ เอาไปลงวันพุธ นี่นะ โคชสิงห์ผมไม่ดูห่วงทอง พี่ดูห่วงทองพี่ก็รู้แล้วฮะทองหนาจริงๆนะทองหนาจริงๆนี่ อย่างนี้ทักเข้ามานะฮะทักเข้ามาวันนี้ผม บอกเลยว่าแบ่งปันนะสำหรับเทศกาลนะใกล้ปีใหม่แล้วนะชุดนี้ผมแบ่งปันเลยนะ ห้าเหลี่ยมหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่า อันนี้ดูง่ายนะฮะเนื้อผงคุกรักนะเนื้อผงคุกรัก อืมเนื้อผงคุกรัก ห้าเหลี่ยมนะ หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะกรมหลวงชุมพรเป็นผู้สร้างนะ หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าเป็นผู้เสกนะฮะ นี่พระเลี่ยมทองแท้นะฮะพระเลี่ยมทองแท้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าพระอ่า หลวงพ่อจันทร์วัดโมลีก็คือปิดตาปิดตาและบางไผ่นั่นเองฮะ บางไผ่ให้ดูเสี้ยนนะ บางไผ่ให้ดูเสี้ยน อืมบางไผ่ดูเสี้ยนนะ อืม ท้องหนาหนาฮะท้องหนาหนานะท้องหนาหนาเลยนะ อืม อันนี้คือคนที่เขาเก็บพระเนี่ยเป็นเศรษฐีสุพรรณฮะ เศรษฐีเมืองสุพรรณเลยนะผมบอกก่อนนะฮะ บ้านทรงทางบ้านทรงไทยละเอ้ยบ้านทรงไทยนะ หลังใหญ่โตเลยนะเศรษฐีสุพรรณนะอันนี้นะ แร่บางไผ่ดูง่ายสุดๆนี่ดูง่ายนะ นี่ขนาดผ่านเลนส์ผ่านเลนส์มือถือผ่านเลนส์กล้องผ่านเลนส์เลี่ยมนะ ยังดูง่ายขนาดนี้นะพระนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น มือเลขแปดนะ อ่า มือเลขแปดอ่า หลวงพ่อเงินนะมือเลขแปด ปีหนึ่งห้า ปีหนึ่งห้า เดี๋ยวผมดูกลิ่งแป๊บนึง เหมือนเหมือนกิ่งขัดขัดนิดนึงนะ แต่ว่ามีกลิ่งนะมีกลิ่งเนื้ออัปปาก้ามือเลขแปดปีหนึ่งห้านะ อันนี้ก็ราคาก็ drop ลงนะฮะ ปีหนึ่งห้ามาก่อนสามแสนสี่แสนนะตอนนี้ drop ลงแบบเหลือหลักหลักไม่กี่ตังเองนะตอนนี้นะ ถูกลงมาเยอะแล้วฮะ ถูกลงมาเยอะแล้วนะแล้วพระดูง่ายขนาดนี้นะ บอกเลยพี่มีโอกาสซื้อซื้อช่วงนี้นะครับพระนะซื้อช่วงนี้นะ ให้ดูเนี่ยห่วงห่วงหนาหนาทุกองค์นะห่วงหนาทุกองค์นะครับนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นนวะนะอันนี้เป็นเนื้อนวะ นี่ เป็นเนื้อนวะเลี่ยมทองคำแท้นะฮะ ซื้อเนื้อซื้อพระเนี่ยเลี่ยมทองคำยังไงก็ไม่เสียเปรียบอยู่แล้วครับพี่นะ ซื้อพระไปแล้วพระเนี่ยยังยังเอาขายได้นะทองก็ยังแกะขายได้นะแต่ผมบอกเลยว่า แกะทองขายเนี่ยอาจจะเสียเปรียบร้านทองนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ตอนที่เขาไปซื้อจากร้านทองมาเนี่ยหรือว่าไปสั่งร้านทองมาเนี่ยหนึ่งเขาจะต้องเสียค่ากำเนิดเสียค่าบล็อกงานเสียค่า อ่าอะไรอะในเรื่องของราคาทองขึ้นราคาทองลงในช่วงนั้นด้วยนะแต่ทีนี้ถ้าจะไปแกะขายเนี่ยเขาจะตีเป็นกรอบมือสองเนี่ยเขาก็จะเหลือ อย่างสมมติว่าตอนซื้อมาซื้อมากำละสองพันสอง สองพันห้า นะตอนขายเราจะอาจขายได้กำละพันกว่านะแต่ทีนี้ ผมแนะนำเลยถ้าอยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้นนะขายพร้อมพระจะดีที่สุดนะเพราะว่าราคาที่ผมขายนะหรือว่าราคาที่ผมแบ่งให้เนี่ย ยังเป็นราคาที่ท่านสามารถเอาไปออกต่อได้อีกด้วยนะเพราะว่าผมมองแล้วว่าขายให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องมีช่องทางในการที่จะเอาพระไปศึกษาได้นะเบื่อก็ขายได้สามารถขายตรงไหนก็ได้นะถ้าเกิดว่าเบื่อนะ อืม เพราะว่าพระเราเนี่ยเลี่ยมทองคำแท้เนี่ยเราเราเราไม่ได้ซื้อทุกทุกเจ้านะ เราไม่ได้ซื้อทุกเจ้าที่ส่งมานะบางคน ส่งมาทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะผมไม่ได้เอาเลยนะฮะไม่ได้เอานะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้คุ้มที่จะวิ่งเข้าไปซื้อนะฮะบางคนวิ่งเข้าไปซื้อ เห็นแค่รูปก็ซื้อนะฮะบางทีนะถ้าถ่ายรูปมาดีๆนะบางคนพระพระแท้ถ่ายรูปมาเป็นพระเก๊ก็มีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมดูนะเป็นหลวงพ่ออะไรนะ ผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนด้วยนะบางองค์ อันนี้ผมนึกไม่ออกนะเป็นหลวงพ่ออะไรนะแต่หน้าตาเหมือน เหมือนจะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายหรือหลวงพ่อทวดหรืออะไรสักอย่างนะฮะ อ้าว นี่นะเอาไม่แพงนะพี่นะทักเข้ามานะฮะเอาทักเข้ามานะฮะ นี่นะทักเข้ามานะ เรื่องทุนเรื่องอะไรเนี่ยผมจดเข้าไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผม อ่าเดี๋ยวทักมาแล้วผมจะได้ได้ได้ดูทุนให้นะบวกบางๆนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพระกริ่ง พระกิ่งพวกนี้ผมไม่ทราบที่นะแต่ว่าเพราะว่าพระกิ่งเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะ มีเยอะมากๆมีเยอะจนผมไม่รู้ว่าผมจะจะตีเข้าไปที่ไหนนะ อืม กิ่งพวกนี้เป็นเนื้อนวะนะฮะกิ่งพวกนี้เป็นเนื้อนวะ พระแท้ดูง่ายแหละแต่ว่าเราไม่รู้ที่เท่านั้นเองนะ อืม ดูนะ อย่างนี้ก็จะไม่พ้นวัดสุทัศน์วัดบวรนะฮะไม่ไม่ไม่พ้นแน่นอนนะ ไม่พ้นแน่นอน มีอยู่สองวัดเท่านั้นนะฮะที่ดังนี่นะเก่งบัวรอบนะ อันนี้อันนี้สำริดเลยนะอันนี้แท้เลยนะ อันนี้จ๋าเลยนะอันนี้จ๋าเลย นี่ พระแท้จ๋าจ๋าเลยนะแบบนี้นะ อืม วันนี้ดูพระเลี่ยมทองไปก่อนนะพี่นะสำหรับวัน พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นพระที่ อ่าระหว่างอาทิตย์นี้นะอ่าออกบ้างไม่ออกบ้างก็เดี๋ยวจะเอามารวบรวมให้ทุกท่านได้ชมนะ อันนี้สำริดนะอันนี้สำริด อืม ดูนะฮะเนื้อเขาจะต่างกันนิดเดียวอย่างเงี้ยนวะอย่างเงี้ยสำริดนะ นวะกับดำนะถ้านวะไม่ดำจะเป็นยังไงนวะไม่ดำจะเป็นอย่างงี้นะ จะเป็นผิวลุ้งๆไฟๆนะฮะ หรือว่าบางคนก็อาจจะออกแบบแนวพิงโกนะ อ่ะหมู หมูป่านะ อันนี้แกะเหมือนศิลปะหลวงพ่อเดิมนะอันนี้คือเครื่องรางนะผมต้องบอกก่อนว่า พลังผมอ่อนนะเครื่องรางอ่ะแต่ถ้าเป็นงาเป็นอะไรเนี่ยผมผมกล้าผมดูได้นะว่าเป็นงาแท้ไหมหรือเป็นอะไรแท้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นงาแท้แต่ศิลปะเป็นอาจารย์ที่ไหนผมไม่ทราบนะฮะ หมูป่านะฮะทำอะไรจะได้เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องหมูหมูนะ อันนี้เป็นงาแกะนะ ไม่แพงนะฮะ ไม่แพงไม่แพงผมบอกเลยว่าศิลปะการแกะแบบนี้ สุดยอดนะสุดยอด อืม อันนี้คือสุดยอดแล้วนะ อืม พระเยอะนะพระผมเยอะนะ บางทีผมบอกแล้วว่าผมไม่สะดวกในการที่จะถ่ายรูปนะผมพยายามชี้แจงหลายๆคนแล้วนะฮะ บางคนก็ถ่ายรูปให้หน่อยนะเพราะผมเคยพูดหลายครั้งหลายรอบแล้วว่าผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าหน้าจอตรงนี้ตลอดนะฮะ ผมไลฟ์เสร็จผมก็ไปแล้วครับพี่นะผมพูดเสร็จผมก็ไปแล้วผมไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ อันนี้จานเต็มสูบนะฮะผมบอกก่อนนะอันนี้ผมยังไม่เคยได้ลงสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะ แต่มาคิดว่าเสือตัวใหม่ไม่ใช่นะฮะไอ้นี้จะมาคิดว่าเป็นเสือตัวเก่าไม่ใช่นะนี่คือเสือตัวใหม่นะฮะ ของผมไม่มีการมาลงซ้ำนะพี่นะลงแค่รอบสองรอบก็พอนะนี่นะมาดูนะ ทองคำแท้ๆนะทองคำแท้ๆนี่ ตัดเลี่ยมมานะเพื่อที่จะให้เข้ากับกรอบ เข้ากับเสือทุกตัวได้อย่างได้อย่างแบบมา ได้อย่างแบบตรงนะแล้วก็ให้มันคงที่สุดนะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะอันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะ บอกเลยว่าเขี้ยวเสือนี่นับวันนี้เริ่มจะหายากมากๆแล้วนะถ้าเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ อ่ะหลวงปู่เจือนะหลวงปู่เจือนะ ผมมีเปลือยอยู่อันหนึ่งด้วยนะอันนี้มีเปลือยๆนะฮะ นะมีเปลือยๆนะอันนี้เลี่ยมทองมาแล้วนะเลี่ยมทองมาแล้ว อันนี้เปลือยๆเลย สวยๆกันเลยนะวันนี้อาจจะ ตะการตาหน่อยนะฮะวันนี้อาจจะพระทองคำเยอะหน่อยนะ อ่ะ อันนี้เป็นชุดที่อาจจะเคยลงมาแล้วท่ากระดานนะท่ากระดาน ท่ากระดาน คาบกรุนี่ผมบอกเลยว่าแน่นปึกนะ อืมผ้าท่ากระดานนะ อาจจะ ไม่ได้เก่งพิมพ์พระกุนะแต่ดูพระกุเป็นนะฮะ ดูพระกุเป็นนะอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ดูออกนะฮะ อืม สวยๆเลยนะอันนี้เลี่ยมทองคำแท้เหมือนกันนะฮะ อืม อันนี้เป็นพระเนื้อเงินนะ อ่ายอดธงเนื้อเงินนะมาพร้อมกับ พระเลี่ยมทองนะมาพร้อมเลี่ยมทอง นะเนื้อเงินบวกกับเลี่ยมทองนะฮะห่วงหนาๆเลยนะ ห่วงหนาๆทุกองค์นะขายได้จำนำได้ทุกองค์นะครับพี่นะ อืมเดือดร้อนพระช่วยได้แน่นะอันนี้นะเดือดร้อนพระช่วยได้แน่ นะไม่แพงนะ องค์เล็กๆเล็กๆเนี่ยไม่ไม่ไม่แพงนะฮะนะอันอย่างหนุมานเนี่ย ไม่แพงนะพวกเนี้ย อันนี้หนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อ่าวัดหนองหลวงนะขออภัยนะวัดหนองหลวง วัดหนองหลวงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยวัด วัดบ้านแคนะ อันนี้นะ วัดบ้านแค เล่นหลายตังอยู่นะนี่เป็นตะกั่วรองพิมพ์นะ เล่นหลายตังอยู่นะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะเนี่ยบางคนพยายามโทรหาผมเนี่ยโทรแล้วก็วางโทรโทรพอโทรสิ้นสุดของการโทรปุ๊บก็โทรอีกโทรสิ้นสุดของการโทรปุ๊บก็โทรอีกเพื่อที่จะเร่งให้ผมรับให้ได้นะ ผมเนี่ยสายสองสายเนี่ยเดี๋ยวผมโทรกลับนะฮะถ้าผมสะดวกนะ ถ้าผมไม่ยังไม่สะดวกผมก็ไม่ได้โทรนะฮะ อืม ไม่แพงทักมานะ อ่าอันนี้นะ อันนี้ผมบอกเลยว่าดูโคตรง่าย ไม่น่าเหลืออยู่จนถึงขนาดนี้นะบอกก่อนนะ อืม อันนี้ใครสนใจทักมานะฮะอธิบายไม่เยอะนะพี่นะให้ดูอย่างเดียวนะ ไม่ไม่อธิบายเยอะแล้วนะ ลวดลายต่างๆนะ เห็นองค์จริงแล้วชอบทุกคนนะบอกเลยนะชอบทุกคน อ่ะอันนี้ก็ไม่อธิบายเยอะนะ สวยดูง่ายนะ อาจจะสวยแบบไม่ถึงก็เต็มร้อยนะแต่พระ ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันง่ายๆนะผมบอกก่อน นี่ วันนี้นะเอาไม้ชมเท่านี้นะ ยี่สิบกว่านาทีนะ พอแล้วนะวันนี้ได้ลงแบบอ่า ใช้เวลาไม่นานนะใช้เวลาไม่นานนะก็สามารถที่จะให้ทุกท่านได้ชมพระ อ่าสวยๆได้อย่างทุกๆองค์นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ อ่ะ สนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรนะตามเบอร์โทรนะรายละเอียดด้านล่างนะตามที่ทุกท่านได้เห็นตั้งแต่เริ่มแรกคลิปจนถึงจนจบคลิปนะอยู่ด้านอยู่ด้านล่างสุดนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ฝากพระ ชุดนี้นะเป็นพระที่ดูง่ายนะแล้วก็เลี่ยมทองทุกองค์นะเลี่ยมทองพร้อมใช้เลยนะจะมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ท่านเคารพนับถือนะหรือจะต้องมอบให้บุตรหลานนะฮะเอาไว้เป็นพุทธคุณเอาไว้ให้กับลูกหลานได้เช่าแล้วก็บูชาได้ดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นมรดกตกทอดหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะสำหรับบุคคลที่ชอบและหลงใหลในพระเครื่องนะก็สามารถเก็บสะสมได้อีกนะอันนี้เป็นทองคำแท้จำนำได้ขายได้แน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ